กำไร กำไรขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็กเคโอเคนะคะ วันนี้เราเข้ามาที่ เขาเรียกว่าตลาดเทรดของ Upbit นะคะโอ้โห มาเจอแดงหมดเลย แดง ในกระดาษเทรดนี่ก็คือเป็นขาขึ้นนะคะ นี่ค่ะมีขาขึ้นเมื่อเช้านี่ก็คือได้กำไรไปสองเขาเรียกว่าเล่นอยู่สองอันนะคะเป็นของ ไอ Upbit แล้วก็ของไอ Polkadot นะคะได้กำไรไปนิดหน่อย วันนี้นะคะก็คือเล่นกับเขาซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะมีสองตัวค่ะ เห็นไหมกำไร กำไรขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ รวมทั้งหมดนะก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะตอนนี้ นะแล้วก็กำลังดูอยู่นะช่วงนี้ก็คือ Ripple เราขายไปแล้ว ตอนนี้ซื้อ sand ไว้ นะ sand นี่มีอยู่ประมาณสี่ซื้อเริ่มซื้อก็คือ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้มันขึ้นมาเห็นไหมคะ ขึ้นมานี่ค่ะ ห้าพัน กว่าแล้ว เรากะว่าจะส่งไว้หาค่ากาแฟหน่อยค่ะ นะเราออกจากไอ้ดู sand เสร็จเลยเดี๋ยวเราไปดูอีกมีอีกตัวหนึ่งนะคะซื้อไว้นะคะนั่นก็คือของ ADA นะหา ADA ไม่เจอค่ะ นะมีซื้อ ADA ไว้ด้วย ADA ซื้อไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ADA ADA เลยราคาซื้อตอนนั้นอยู่ซื้อราคาพันสองเนาะตอนนี้ขึ้นมาพันสามค่ะได้กำไรนิดหน่อยในกระดาษเทรดของ Upbit นะคะ ก็คือ ลองลองลองเล่นไปค่ะช่วงนี้นะคะลองลองเล่นเป็นขาขึ้นขาลงกำลังเรียนรู้ตลาดอยู่เพราะเราก็มือใหม่เนาะ นี่ค่ะในตลาด Upbit จริงๆ Upbit มันก็มีหลายตัวอยู่แต่บางตัวนี่ก็จะไม่มีต้องไปที่ตลาดอื่นนะคะอย่างเช่นตลาด เค ยู อะไรประมาณนี้ค่ะ Upbit ก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าข้อเสียของ Upbit ก็คือคนต่างชาติเนี่ยจะสมัครไม่ได้สมัครได้เฉพาะคนเกาหลีแต่พอดีใช้ชื่อของคุณสามีแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคุณสามีเนาะก็เลยใช้ได้แต่จริงๆน่าสนใจมากนะตลาดนี้นะฮะ คือเขาพูดว่าเอาเงินเข้าแล้วก็เวลาขายก็สามารถคือขายได้เร็วคือไม่ต้องรอค่ะแป๊บเดียวนะคะ แบบซื้อง่ายขายคล่องมากเลย โอเคค่ะให้เห็นค่ะให้เห็นตอนนี้เป็นขาขึ้นมันจะมีขาขึ้นขาลงแล้วฮะคอยคอยดูแล้วก็แล้วกันตอนนี้เป็นขาขึ้นนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็อันนี้เมื่อวานก็มันเป็นขาลงอยู่ช่วงหนึ่งช่วงตอนเย็นก็เลยซื้อไว้นะคะก็ได้กำไรมาประมาณนี้ค่ะสองหมื่นกว่าวอน โอเคค่ะนะคะก็บอกเล่าเก้าสิบนะคะก็หวังว่าถ้าชอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะฝากกดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ